โอ้โห 281ครับ 281 ออกแล้วครับขบวน281ครับ รถดีเซลราง NKF รุ่นสุดท้ายครับ รองหัวหน้านะครับผม รองหัวหน้า NKF 1264 โอ้ 1138 1110 1113 ใช้ดีครับ